ฮัล <No. S 2> ตอนนี้อยู่ที่นาดิตะนะคะก่อนอื่นเราจะไปซื้อบัตรเวล่าข้ามสุกะกันที่ตู้ก่อนนะคะสนามบินนาดิตะจะมีให้ทุกๆเทอร์มินอลเลยนะคะดูก่อนว่าไปทางไหนตรงนี้มีรถไฟอยู่หลายสายเลยมีเมี NEXT แล้วก็มี KS นะคะ ถ้าไปทำบัตรซุยกะจะต้องไปที่ JR ก่อน JR counter switch นะ,ะตรงนี้นะคะวิ่เขาเปลี่ยนสีใหม่นี่ไงต้องนี่ค่ะต้องเขียนว่ามีป้ายแบบนี้นะคะฉันจะทำ welcome suika ได้เอ่อ s u i ก ああはいはいえー、2000円お願いします1枚 1>、はい、ありがとうございますはい ตัวใจนาจะเสร็จไปแบบรวดเร็วมากๆเพราะว่าไม่มีคิวเลยเดี๋ยวกนนะเราขอจัดสตางค์ก่อนเป็นไงบ้างคะเสร็จแล้วแบบง่ายๆบางทีมันก็ง่ายเกินอ่ะคือแค่เข้าไปถึงนะคะแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าจะทําสวยกะคือเขาก็รู้แหละว,ว่ามันจะเป็นเวลคัมสุีกะไม่ใช่สวยกะปกติเพราะว่าถ้าเป็นสวยกะปกติจะไม่มีจาหน่ายอยู่แล้วจากนั้นเขาก็จะให้เราเดินไปหาเจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าที่ก็จะเอาไปให้ดูไม่ต้องพูดอะไรมาก แล้วก็ถามว่าจะเ,าเติมเงินนะกี่บาทเราเติมแค่2,000เยนแล้วก็นี่ค่ะได้มาเลยเขาจะเอาเงื่อนไขให้ดูว่าแบบใช้ได้แค่28วันเท่านั้นแล้วก็ได้มาเลยเบลคัมซุยกะนะคะแบบง่ายๆง่ายเก้อ